ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ชอบรอกบวกคันที่เบาที่สุดในโลกนะครับสำหรับงานตีเหยื่อปลอมและงานตกสปงสปิวนะครับถือทั้งวันไม่ปวดแขนนะครับ ปวดแต่เอวนะครับ โอ้โห ดูดิเบาเบาจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม สุดยอด V-Bass แก๊งเตอร์ 5+1 ลูกปืน ผ้าเบรกนะครับหนักๆ10 กิโลนะครับมาฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามีสินค้าดีๆที่จะมานำเสนออีกแล้วนะครับนั่นก็คือรอก V-Bass แก๊งเตอร์นะครับแก๊งเตอร์ที่แปลว่า The Gang นะครับท่านผู้ชมนะครับ
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก
รอกตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับนักตกปลานะครับอุ้ยทำไมมันลื่นจังเลยวะเอาใหม่ดิเฮีย5+1 ลูกปืนว่ะตัวนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับเบาๆนะครับเหยื่อกบยางตัวเล็กๆนะครับหรือว่าใครที่ชอบเล่น UL นะครับรอกตัวนี้นะครับจัดเรียงสายได้ดีมากนะครับเหมาะสำหรับงานเหยื่อปลอมโดยเฉพาะนะครับหรือว่างานสปิวที่ใส่ สายเอ็นไม่เกิน15 ปอนด์โหลดนะครับไล่ตั้งแต่4 ปอนด์6 ปอนด์8 ปอนด์10 ปอนด์12 ปอนด์นะครับใส่ได้หมดนะครับสำหรับรอกเบอร์พันที่ผมคัดมาตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับไปทดลองมาแล้วตีเหยื่อปลอมมาแล้วนะครับวันนั้นจับคู่กับคันธนากรนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดราคา ให้รับชมกันนะครับผม
ขายของหรือเปล่าเนี่ย
รอกตัวนี้เอาก็ขายนิดนึงนะครับรอกตัวนี้5ลูกปืนนะครับระบบเบรก10 กิโลขึ้นไปนะครับเป็นระบบชามโชคนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแข็งแรงทนทานไม่หักเสียงไม่หายอย่างแน่นอนครับแล้วก็ ส่วนลูกปืนตัวนี้นะครับเป็นลูกปืนสแตนเลสสตีลมีซีลกันน้ำนะครับเล่นสำหรับงานทะเลได้หมดนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเหมาะที่สุดก็คือไปตกสปิว ตีเหยื่อยางตีกบโดดนะครับหรือว่าเล่น UL เหยื่อเล็กๆนะครับรอกตัวนี้นะครับรับประกันเลยไล่ตั้งแต่สายเบอร์1เบอร์1 0.8 เบอร์1 1.5 เบอร์2เบอร์3นะครับเรียงสายได้ดีมากๆครับการันตีเลยถ้านะครับ ถ้ารอกตัวไหนที่เรียงสายไม่ดีเวลาตีออกไปสายมันจะออกเป็นกระจุกครับวิ่งออกไปเป็นกระจุกแล้วมันจะไปพันกับไกด์ตัวแรกนะครับของคันนะครับอันนั้นมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาไปที่590 บาทครับตัวนี้590 บาทเท่านั้นครับรอกตัวนี้นะครับรับประกันเลยว่ามีน้ำหนักเบามากๆนะครับแล้วก็ใช้ดีมากๆใช้ลื่นมากๆครับดูดิครับ ดูความลื่นของเขานะครับ
เอาใหม่ขออีกครั้ง
เห็นไหมย้อยลงด้วยเห็นไหมนี่
ขออีกครั้ง
โคตรเบาเลยดูเอาหมุนกลับทางก็ได้ครับนี่ โคตรลื่นครับตัวนี้นะครับสุดยอดนะครับนี่
โอ้ยเลื่อนมาก
ลื่นมากลื่นมากนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายกับโกดังธนากรนะครับก็อันนี้เป็นสต็อกของเราในบางส่วนนะครับเยอะแยะมากมายนะครับส่วนนะครับใครคนไหนที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับช่องทางติดต่อจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือว่าทางเพจกดลิงก์เพจมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะทักข้อความมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาชั่งให้ดูว่ารอกตัวนี้มันเบามากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปดู น้ำหนักตัวนี้นะครับผมบอกว่าเบาชิบหายเบาหนึ่งบ่ได้ หนึ่งสองสามน้ำหนักรอกตัวนี้นะครับเบาชิบหายวายป่วงนะครับอยู่ที่224 กรัมเท่านั้นนะครับแต่ว่าตาชั่งเราจะเลื่อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตาชั่งที่ใช้ชั่งสีทำเหยื่อปลอมนะครับมาท่านผู้ชมนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับรอกตัวนี้590 บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับจับคู่
เฮ้ย
กับคันธนากรมีสิทธิ์แลกซื้อสาย PE อาชิโน
ว้าว
ภายในราคา50 บาทเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
1ม้วน50 บาทครับ
มีจริงเหรอ
ขอคันธนากรหน่อยสิ มาครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดตีเหยื่อปลอมนะครับรอกพร้อมคันนะครับรอกตัวนี้590 บาทแล้วบวกใส่กับตัวนี้790 บาทนะครับตัวนี้เป็นคัน2ปลายนะครับเป็นคัน2ปลายนะครับมี2เวทนะครับมีเวท10 20และ87ภายในคันเดียวนะครับเป็นคัน2ท่อนนะครับของยี่ห้อเราเองนะครับธนากรพัททูนะครับธนากร1คัน2ปลายนะครับพัททูนะครับตัวนี้เป็นไกด์นะครับเป็นไกด์ทรงเคนะครับมีเวท
ว้าว
M และ MH นะครับ MH จะเป็น10 20นะครับเวท M จะเป็น87นะครับ87เดินหนอนยาง เล่นนะครับเล่นเหยื่อตัวเล็กๆได้เลยนะครับตัวนี้เป็นคันกาไฟผสมคาร์บอนนะครับจะมีน้ำหนักเบาด้ามยางทรงพุดเดิ้ลนะครับยี่ห้อจะเป็นธนากรนะครับธนากรพลัสทูนะครับ ก็คือ1คัน2ปลายที่เหน็บเหยื่อมีนะครับไกด์ทรงเคป้ายห้อยธนากรนะครับน้ำหนักเบามากนะครับคันสวยๆแบบนี้เลยดูดิ
โอ้มีเม็ดเพชรข้างในด้วย
สวยไหม นี่ตูดเป็นก๊อกอัดละเอียดนะครับสำหรับคัน บวกใส่กับรอกน้ำหนักเบามากนะครับมากที่สุดในโลกกอไก่ล้านตัวครับนะครับตัวนี้นะครับสุดยอดจริงๆมาท่านผู้ชมนะครับมาดูว่าน้ำหนักรอกบวกคันตัวนี้นะครับมันจะเบามากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับท่านผู้ชมถือตีทั้งวัน
ว้าว
346 กรัมนะครับเบาชิบหายวายป่วงนะครับสำหรับนะครับรอกบวกคันจะอยู่ที่ราคารอกบวกคันตัวนี้นะครับเบาๆราคาก็เบาเช่นกันนะครับชุดนี้ 1,380 บาทครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับ1คันสามารถเล่นได้ทั่วประเทศนะครับจะเหยื่อเบาเหยื่อหนักอะไรเรามีปลายสำรองให้ทั้ง2ปลายนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ
ว้าว
น้ำหนักเบาๆนะครับราคา 1,380 บาทครับรอกบวกคันนะครับสำหรับใครที่สั่งรอกบวกคันนะครับอยากได้ชุดนี้ในราคา 1,380 บาทนะครับมีสิทธิ์แลกซื้อสาย PE ถัก4ตัวนี้ในราคา50 บาทเท่านั้นเองนะครับ
รับไปเลย
ย้ำว่า50 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ว้าว
อยากได้ทักมาครับธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์จัดให้ครับเอาไปเลยชุดนี้
เฮ้ย จุกรู
ท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ชอบรอกบวกคันที่เบาที่สุดในโลกนะครับสำหรับงานตีเหยื่อปลอมและงานตกสปงสปิวนะครับถือทั้งวันไม่ปวดแขนนะครับ
เฮ้ย
ปวดแต่เอวนะครับท่านผู้ชม
อะไรวะ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารอกคันตัวนี้นะครับผมใส่สาย PE เบอร์2นะครับสาย PE ธนากร ฟิชชิ่งนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเวลาเราตีอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องการตีใกล้ตีไกลหรือเปล่านะครับมานะครับ โอ้โห
โอ้โห โคตรไกล
ไกลนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ดูวิธีเรียงสายของเขานะครับเรียงเสมอนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับสายไม่ ขึ้นบนเยอะเกินไปหรือว่าลงล่างนะครับเยอะเกินไปนะครับตัวนี้เรียง smooth มากนะครับเป็น รอกที่ไม่มีปัญหาในการเรียงสายนะครับมาเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับพอน้ำเข้าท้องเหยื่อปลอมแล้วเวลาตีมันจะไกลขึ้นหรือเปล่ามาดูนะครับ เบาครับท่านผู้ชมดูดิ ผมจับอย่างนี้นะครับหมุนนะครับนี่เห็นไหม สุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชม
โอ้
เบามากนะครับดูดิเบาเบาจริงๆนะครับท่านผู้ชมเบามาก
อีกสักหน่อยก็ลอยได้ละ
ใช่นะครับ
เออ
เหมาะสำหรับนะครับ คนที่รู้สึกว่าเคยจับคันหนักๆมาแล้วเวลาไปตีเหยื่อปลอมนะครับ มันปวดแขนนะครับตี 10 ไม้นี่กูแทบจะโยนทิ้งแล้วนะครับ
เออ เออ
แต่ว่ารอกคันที่เบาๆแบบนี้ตี สุดยอดนะครับนี่หมุนกี่ครั้งก็เรียงสายมันปกตินะครับไม่ออกเป็นกระจุกนะครับเดี๋ยวผมจะตีลายข้างให้ดูนะครับว่าเวลาเราตีสไลด์ข้างๆ
โอ้โห ผมเคยไปตีลองดูแล้วไม่เคยมีสปรินต์ตัวไหนตีง่ายขนาดนี้ละ
นี่ดูนะดูนะ
เออ นี่ดูดิ
ยิ่งไกลครับท่านผู้ชม
ตีโคตรง่ายอ่ะ
นี่ดูเวลาหมุนนะครับเราจะหมุนเร็วๆเลยครับเราจะหมุนเร็วๆเลยดูสายครับก็ยังเรียงสวยงามนะครับสำหรับรอกจดน้ำนะครับที่เวลาตีแล้วมันมีปัญหานะครับสายมันชอบออกเป็นกระจุกนะครับเวลาเรียงสายนะครับสายมันจะลงล่างเยอะเกินไปขึ้นบนเยอะเกินไปนะครับสำหรับรอก V-Bass แก๊งเตอร์ เบอร์ 1000 นะครับหมดปัญหานั้นอย่างสิ้นเชิงครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ให้อีกทีนึง นะครับดู นะครับ อ่ะ สุดยอดครับรอกตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูวิธีสายออกจากรอกนะครับว่ามันจะออก ได้ดีขนาดไหนนะครับนี่เวลาเรียงสายดีๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะตีล้านครั้งสายก็ไม่ขึ้นปมนะครับไม่ฟู่นะครับสปินนิ่งมีฟู่เหมือนกันนะครับสายมันจะออกเป็นกระจุกแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมมันจะผูกพันๆออกไปแบบนี้นะครับ มันทำให้ท่านผู้ชมตีครั้งต่อไปแล้วตีไม่ไกลนะครับมา โอ้โห ท่านผู้ชม สุดยอด V-Bass แก๊งเตอร์ 5+1 ลูกปืน ผ้าเบรกนะครับหนักๆ10 กิโลนะครับมาจับคู่กับคันธนากร2ปลายนะครับเบาที่สุดในโลกครับ
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โหอีกสักหน่อยก็ลอยได้แล้วแก้ว